วันนี้มีสัมภาษณ์ทั้งวันเลย เราก็เลยพาเด็กๆมาว่ายน้ำก่อน เด็กๆจะได้ไม่โวยวาย
โอเค are you ready?
เนี่ยสัมภาษณ์ทีมแรกคืออีจัน ตอนแรกเราก็งงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวอาชญากรรม ทีมต่อไปเนี่ยก็เป็น The People ซึ่งพวกเราได้เป็น Finalist ของ The People Award จริงๆอ่ะแป้นต้องขอโทษหลายๆรายการเลย ที่ต้องปฏิเสธไปเพราะแป้นน่ะเป็นมนุษย์ introvert คุยภาษามนุษย์ไม่ค่อยรู้เรื่อง
คุยแต่ภาษาจื้อเหม่ง
จุมรู้เรื่องไหม
จุ้มก็ไม่แน่ใจเลย
แล้วรายการสุดท้ายก็คือไฮไลท์ของวัน แล้วจุ๊มเหม่งคือชอบพี่คิมมากๆแล้วก็มีพี่นีโน่มาด้วย พวกเราก็เลยให้พี่นีโน่เนี่ยมาพากย์เสียงเจไดพอพี่คิมกลับบ้านเนี่ยจุ๊มเหม่งเศร้าเลย
โอ้ยป้าจะกลับแล้วอ่ะจุ้มไปนอนบ้านเขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องเลย
ห่วยแลกไลน์กันไหมป้า ไม่แลกอ่ะจื้อเหม่งไม่คุยด้วยแล้ว จะไปไหนก็ไปเลย
งอนเขาอีก
ไปแล้วยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปจริงอ่ะจุ้มเสียใจอ่ะ
ไปไปเข้าบ้านอย่ามาดราม่า
ห่วย